บ่ได้ไปย่างกับมาสอบมึงนี่แหละอยู่ผู้เดียว
ย่าเฒ่าอีแม่ ง่อมๆอยู่ผู้เดียวหลังก้อมอยู่ผู้เดียว
แต่เพิ่นเก่าเพิ่นเป็นอะไรว่าว่าไพ่เสียทางมากว่า เบาบาง
มันเบาบ่
เบามันอ่ะ
มันว่า
อืม
อีแม่
นักติ
เออแต่ที่มันนะตอนนี้มันเนาะจิตใจก็บ่อยากซื้ออยากบาง
มึงดูลานไผ่นะหนังสูงเลย
ลาบัดนี้ราคามันว่าเบาแน่มันว่า บัดนี้การลดน้ำเขาจะเป็นกระลดน้ำให้เด้
ถามย่าที่เรานึ่งข้าวกินข้าวแล้วบ่
คือว่า เขาว่าว่า ว่า
อืม
คนพังกระดูกกระดูก
คนเอากระดูกมาพังใส่
ย่างไปเบิ่งก่อนแม่ปะ
เสาขวด เบิ่งเด้อไปย่างไปเบิ่งก่อนอันบ่อนเขามอเพิ่นว่า อืม
หาเบิ่ง
นั่นแหละเจ้ามา
มันจะแตกแล้วอันนี้กินอันนี้มันแตกพอแห้ง
เออแล้วมันเป็นหูดอกแล้วว่ะ
เบิ่งเอาย่างเบิ่ง
เออไปทดสอบเบิ่งก่อน
อื้อ
โอ้ยกบหูก็พอตายก็บ่ตายเนาะ จะสิงอไปพุ่น
โอ้ยตายยากเด้อต้นบักหุ่งนะบางต้น เบิ่งบ่ออกแม่เอ้ย
อืม ตัวนี้เป็นเสาขวัญ บ่เฮาเลยว่าเบิ่งเบิ่งเลือดก็ได้เบิ่งปูดเพื่อนก่อน เออนี่ตัวนี้ได้เสาขวัญ นะลูกเรามันเป็นคู่
ฮึ
นี่ให้เขาเป็นเสาขวัญกับตัวนี้เราได้
ลูกหาบ่เห็นลูกลูกเห็นแต่ขี้ไคลนะ
อืม บ่ได้พอหมอมากวด มันจะเป็นหูออกมาดอกเราเป็นเสาขวัญ
มามาแม่
อืม บนนี้ บางทีเขา
หมากลำไยเป็นหมากลำไยกระดูกบ่แม่
เออมีแต่ใน
ไปถามเบิ่งดูแม่ย่ากินข้าวกับหยังนึ่งข้าวแล้วบ่ มื้อแลงนี้เลาอยู่เรือนผู้เดียวบ่นี่
ทำอย่างนี้
ไผสินอนนำเลามื้อแลง
เห็นบ่แหละ
อืมบ่เฮ็ดแล้วหาไผ
บ่จักเห็นก็บ่จัก
บ่จักได้เฮา
เห็นก็บ่จักดอกป้าเอ้ย
หากนี่แหละ
เออเห็นก็บ่จักดอก
มือเพิ่นมาส่งมา มือเพิ่นมาส่งมายืนแล้วสิมนต์เพิ่นมาสวดกาให้ก็บ่เห็น
มัน
เออเมื่ออันนั้นว่า
กัน
มนต์เพิ่นมา
ของมันเก่าแรงเนาะ
มนต์เพิ่นมาของมันก็บาดนี้ก็คันมันเพิ่นหาบ่เห็นก็เพิ่นสูดถอดออกให้ เป็นเบิด ให้เพิ่นสูดถอดออกให้ถ้าเพิ่นบ่หาบ่เห็นก็ได้หากเพิ่นต้องเห็นว่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาของวีซ่าเพิ่นมันเก่ง
อืม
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 นั่นแหละแต่กระดูกตายมีแห้งแล้วเขามาพังเส้นในเสาขวัญแล้ว
อยู่ง่อมง่อมอยู่ผู้เดียวมึงดู
อ่าแล้วนึ่งข้าวนึ่งน้ำและ
ปกตินั้นเราอยู่
เขาเต็มที่
บ่ได้นึ่งกินข้าวเย็นเอา
ที่เขาเย็นแล้วที่หนึ่งในหนึ่งแล้วมันแล้ว
อ่าแน่อยู่ได้กินกัน ไปกินกับพี่สั่ง
จะที่กับเรา
อืม
ยังบ่ได้ว่าไป
ร้านไผ่ก็บ่มีหยังกินบ่
น่ะถามเพิ่นแหละเพิ่นลดน้ำแล้วก็ไปอาบไปเพิ่นยกห้องน้ำอาบให้แล้วแล้วก็ว่าออกมานั่งไปแล้วอืมเบาคือเพิ่นลดให้ข้างในเด้เพิ่นก็เพิ่นเป่า
เอาไปบ่อันเครื่องอันถ่าย
ไปแม่เก็บไปหาอยู่อันยังบ่ได้แต่ส่งซ่อน
ตัวโอ้ย อัน มันได้บ่อันส่งเสือมันเอาไปแต่ข้าคิงบ่จักว่า
บ่ได้
เว้าผู้เดียว
แม่ได้เก็บให้ทงหนึ่งหากแม่ว่าบ่ทันเห็นส่งซ่อนส่งซ่อนสามตัวของเก็บไปไว้ในไส
อืมยุงคือตัวใหญ่แท้แม่
ยุ่งตัวใหญ่ แล้วแม่นะว่าบ่เห็นแต่ส่งซ่อนบ่ได้ส่งซ่อนพอโตเออได้แต่ตัวหนุ่งไปได้แล้ว ได้ส่งซ่อนตัวเดียวส่ง
เขาโทรไปถามแล้วหม้องใดนี่ ถามแล้วหากะ หากะเป่าแล้วแล้วก็มันก็ปกติมันก็บ่ได้โวยวายมันก็บ่ได้เว้าหยัง
อืม
อืม
มันก็กิน
ไปหันบ่ได้เว้าหยัง
บ่
เออ
ก็ไปฮอดน่ะก็อยากเว้าอยู่
มันบ่ได้เว้าเด้อป้าหลังจากที่ไปฮอดน่ะตอนนั่งในรถน่ะมันเว้าอยู่
มันเว้าแต่น้ำโลด เจ้าน่ะจิมมี่
ไปนำรถเว้าสิ
เว้าแล้วเจ้าน่ะ
เว้าเดี๋ยวก็ผู้นั้นเข้ามันเดี๋ยวก็ผู้นี้เข้ามัน
เจ้าน่ะ เสียงได้นี่เสียง
อืม อืม
เดี๋ยวเสี่ยงเดี๋ยวแสนอยู่
เจ้าน่ะ พอแซน
อ่า
โอ้ย พอแล้วว่าเว้าเฮาชื่อพอเฒ่าแซนน่ะพอเฒ่ามันก็มันก็หัวดอก้
โอ
เออ
บัดนี้ไปฮอดครัวเซจำพรเพราะว่าผู้ผู้ใหม่เข้ามาอีกเพราะว่า
พอก็ไปโอ้ยจิมมี่ จิมมี่พอลอยลอยน้ำซีมันมาขึ้นรถ
ฮ้วยหาว่ามึงผัดเป็นไผว่าลงไปเด้อจากรถกูนี่ว่ามึงขึ้นมาตายบ่วะ
เออมึงบ่อยากตายบ่ เออ จะมาแต่แต่ลอยลอยน้ำมาได้เห็นรถแล้วขึ้นมามันน่ะ
อืม
อืม
จิมมี่มันบอกให้นะ อืม จังว่า
ตัวอันคนกินมาอันคือ
คือกินหลายคนก็คือบ่เป็นเนาะ
บ่ได้เป็นจังซี่
อืม
กินหลายคนก็บ่เป็นจั่งซี้
ตะบิดน่ะชึ่งได้ก็สิเป็นตะบิดน่ะเพิ่นชึ่งได้
ถึง อืม
นั่งผู้เดียวก็นั่ง แล้วเครือแล้วเครือก็เชี่ยวหัว
นั่นแหละแล้ว นั่นแหละเป็นเนี่ยนั่นแหละ
อยากหัว
ชึ่ง
อยากหัวแล้วก็หัวขึ้นมา
สิเข้าบอนก็ช่องเสือชึ่งสามเสือชึ่งสิเข้าบอนก็ดี
อ่า
ตัวเองว่า
สมองมัน
ว้ายสิเข้าก็เข้าได้
อ่า
เข้าไปแล้วก็นั่งคงมุกอยู่
อ่า
นอน
อืม
เออจัดอยู่ทีนี้ละเออ
นอน
สมองมันบ่สั่งงานเราว่า
อืม
คนกินมาลายอยู่กิน
แม่นก็มีอยู่
คนกินมาหลายอยู่ว่าซั้น
ผมกินกว่ามันก็บ่เห็นเป็นเนาะ
แม่ใหญ่ว่า
ควรบักน้องเขาเด้มันกินจะ
เออ
เถื่อน ตั้งเท่าไรก็
อืม
มันแก่ ร่างกายมันแก่สมองมันแก่มันเลยบ่เป็นหยังคนอื่นน่ะ
เอ้าผู้น้อยกว่าบักหลัง
อ่า
มันธาตุแข็งเนาะยายเนาะ
แหละ มันประทัดมันแก่คนแก่แล้วเนาะ อันว่าคนอ่อน
มันธาตุอ่อนสมองมันก็ยังอ่อนอยู่อันนี้
ผู้น้อยกว่าบักหลังกินก็คือบ่ชูเป็นดอก
อืม อืมก็มีอยู่ดอกผู้น้อยกว่านี้กินก็บ่เห็นเป็น
อืมน้อยก็มี
หากมาอันนี้สิมีสังหรณ์นั่นแหละ
อืม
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 เป็น คืนนี้ก็
เออ
พูดลูกพูดนั่งเว้ยนานมาแทง
เออ
อืม
ใจสิขาดเลยนี่
เออ
มันคิดฮอดอีแม่นั่นแหละ
ใจสิขาด
นั่นแหละ
บักเลิศมันอยู่นั่นนี่ถ้าแม่นบักเลิศมันอยู่นี่มันไปอลี
เออ เออ
ว้ายบักเลิศว่ะ
อืม
เออ
จังหน่อยอันมันก็มามันเชียนอยากไปอีหยังเฮ้ยนานมาแท้
เออ อืม
พูดลูกช่องเถื่อสามเถื่อ
อ่าอยากไปนะ
สิไปนำเจ้า
นั่นแหละจะว่า
อืม
อ่า
คือนานมาแท้นานมาแท้อยู่จังซั่น
เออ เออ
โอ้ย
อ่ะอันนี้ก็สิมาก็บอกเพิ่นได้ขอสิได้เมื่อเด้อว่าสิสองสามมื้อเขามาจอบอีกตั้งสติสตางค์คนหมอของ
อยากได้บึ้งเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
นะ
อยากได้บึ้ง สงสัยสิไปทำพิธีหรอก
บึก
บึ้งจักสิให้ไปหาให้
โอ้ย
ไผ
กูมือน่ะฮู้บึ้
ตัวหนึ่งก็ได้
สิไปหาในเชนเนาะบัดนี้
โอ้ย สองสามสี่ห้าปีแล้วบ่เห็นบึกอันนี้
ไผน่ะ
ตะกี้น่ะบ่ได้อึดได้
จักดิ
ไผแม่
บึกยามนี่
บ่จัก
อยู่เทิงนั่น
ไปเลี้ยงควาย
จักจังว่า
อันนี้น่ะปิ้วอันนี้นะ
อืมจักเด้อ
ไปเลี้ยงควายอันบ่ได้อึด
เอาหำคุ้ย แล้วไปย่อหำคุ้ยแล้วตะกี้นั่น
ไหลโจมหำโจม
ยุงหลายอีหลีหลอ ตัวใหญ่พร้อม
อ่ายุงก็ตัวใหญ่แล้ว
เจ้านอนกับไผซะป้ามื้อแลงนี่
นอนผู้เดียวนี่
โอ้ เบิ่งดู
โอ้ยแต่เขาอยู่กับน้อยมือเขามานอน
อืม
อืมแม่นนั่นแหละ
นอนผู้เดียว
ชินละ
นั่นแหละจังว่า แล้วออกไปก็ออกไปแล้วมีแต่อยากนอนตุ
ยายอยู่คนเดียว ย่าเฒ่าอีแม่สอน
บ่นอนไม่ใหญ่นอนผู้เดียวเมื่อเมื่อว่ะ
นอนผู้เดียว
เออ
อันลูกไผ่น่ะนั่งมาสูงๆเด้อพี่น้อง
อยู่พี่น้อง
บักอันน้องกับบ่มาลังกับบ่มาลังเถื่อนอนผู้เดียว
อ่า นั่นแหละจัง
มื้อหลังมันไปนอนนำเมียมัน
แล้วว่าไปออกเมื่อนอนพุ่นแหละ
<laughs> เออแล้ว
<laughs> เอานอนพุ่นแล้วว่าบ่นอนไม่ใหญ่นอนผู้เดียวดึกก็เมื่อไปแล้วก็จะบอก
มื้อที่มันเป็นน่ะมันยังอยากไปนอนอยู่พู้นได
อ่า คือนี่ก็คือกัน
ตัวเองว่าอันวางขึ้นไปดำหน้าหันลัง มึงเอาเงินนำบ่าวอันฮิตอยู่บ่
อืม
มึงก็ดำอันให้อัน มันแหน่จักมือ
อืม
อืม จ้ะ
เอาเงินแล้วก็
เอาเรานี่แหละเอาให้
มือสิไปแต่หันมึงอย่าเอาเด้อ
อ่า
ตัวมึงเที่ยวไปเฮือนเขาอยู่บ่ขาด
อืม
อืม ไปบ่ขาดก็ไปบ่ขาดสิเป็นหยัง
<laughs>
อืม
ตัวจังซี่ดำอันให้มันแหน่ตัว
บ่ได้ว่า
อ่า
เออเออเพิ่นว่า
อืม
อ่า
ทางปู่ย่าน่ะให้ดำนาช่วยเรา บ่ให้เอาเงิน
แม่นให้ดำนาหน้าซอยพวกมันหยัง
อืม
บัดนี้แล้วก็
ตัวอันตั้งซอยเขาแหน่
เบิ่งน่ะ
เราว่ามื้อฮื้อ
เที่ยวไปอยู่บ่ขาด
มื้อฮื้อซุมเราสิขึ้นไปจอบอีก
มื้อก็สิพากันขึ้นไปจอบอีกว่าก็บ่ได้พาได้ว่า
เดี๋ยวเพิ่นอยากได้หยังจะสิถามเพิ่นว่า
อ่าคำเพิ่นอยากได้หยังก็โทรถามกันเว้ากันแล้วเอาเบอร์ให้กันแล้ว แล้วว่าบัดนี้แล้วว่าคำอยากได้มีเครื่องอยากได้หยังอุปกรณ์หยังก็เว้ากันมามันจังบ่
เออ
โอ้ยเพิ่นว่าโตบ่โตบ่คือชวดลงลงสายเพิ่นว่าฉันก็อยู่นำแม่ซ้อนเลยเด้เพิ่นว่า
อ่านั่นแหละ
คิดว่าอันปะ ผีแม่
ไม่เผ็ดบ่
ผีแม่เพชรผี
<laughs>
ป้าอ้อมบ่คิดว่าลืมลืมเพิ่น
เออ เออ
คือผู้เดียว
<laughs> โดย
มันบัดห้องหาแต่แม่ซ้อนเว้ย
อ้อ
เออ
อยากให้แต่มา เพิ่นว่าฉันก็บ่มายามเด้อยู่นำแม่สอนเลยเด้
เออ เออ
อืม
นั่นแหละจังหวะ
โตว่าป้าผีอัน
แบบเผ็ดบ่พี่ไปออมแล้วเนาะ
ป้าอ้อมบ่คือว่า
เออ
ผีแม่ใหญ่บ่าวโมหั้นเด้
ผีแม่เพชร
เออ
คิดในใจผู้เดียว
พี่น้อง
อืม
อืม
บัดแล้วมาคือชวนโอ้ยตัวกูนี่ก็ปึกขนาด
<laughs>
เออ
เออนั่นแหละจังหวะ
ปึกว่าอัน
อืม
สอนอันนี้
นั่นแหละจ้ะคือ
คันอยู่นำแม่สอนมันก็ดีแล้วเด้เพิ่นว่า
ก็ดีดีนะอยู่น้ำข่อย
อืม
พวกกำลังมีสีมีแสงนะ
อืม
โอ้ย มันก็
อยู่ไปทั่ว
มันโตมันก็อ้วนหนึ่ง
แล้วก็
มึงอยู่นี่มึงก็ทุกข์อีหยังคอยว่า
เออ
อืม
คือมึงบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่กูนี่
บท เออ
คันว่าหดผู้ให้ในหลังบอกสามเทื่อมึงหดให้กูดอกเทื่อนึง
อ่าบ่ได้บดได้บาทบ่อืม
อืมบ่ได้บด
สมองมันบ่สั่งงานมันซึลึงซิงลิง
คันว่าลูกไม้ก็หดในกัวหลัง
อืม
บัดกินบัดแม่นมึงกินหลายกว่ากูว่ะ
อ่า
อืม หน่อไม้ทางหลัง้น่ะแม่
เอ ย
อ่า
หน่อไม้เลี้ยงน้องทางหลังนั่น
นั่นแหละเจ้าหาของบ่นะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงน้อย
ตามจะได้ไปกันเนาะบอกว่านะ
<coughs> ยุงลายพี่น้อง
อืม
อืม
อ่าความอยู่ความกินแต่กินอิ่มกินเต็มแล้วครับกินข้าวไก่บอก
แต่ว่าเฮาบอกสามเทื่อสี่เทื่อได้เทื่อนึง
ตาม อืม
บ่แม่นมันสิเอ็ดได้
พากัน
บ่คือยังน้อยยังน้อยนี่โอ้ย
อยู่ใน
เฮาบ่
มันดูบ่
ทางตีบ่
เฮ็ดหยังปะแปะโลด
อืม มันดู
อืม
บัด
ใหญ่มาจากพวกผัดเออ
ใหญ่มา
ย่าน่ะเลี้ยงมาเลาก็
ใหญ่มาโลด
อืม
แพง
บอกบ่ได้ได้
เออนั่นแหละ
วัยรุ่นป้าเอ้ย มันเว้ายาก
นั่นเป็นตาม
แต่ยังน้อยของจะพ้นตกมันไปโลดทงหน้าพุ่นหาเยื่อง
อืม อืม
แม่น
ไปผู้เดียว
กามือนะกาเพื่อกาอืมเป็นกันเสร็จไปแล้ว
อืม บ่ได้อยู่เฮือน
คือร้อนแท้วะ
คันคันเยื้องทงหน้าบ่ได้มันเยื้องกลางบ้าน
อ่า
อืม
เพิ่นเสร็จไปบอกมื้อนั้นเขาบ่ได้ออกเด้อมันใหญ่ไปเยื่องแต่แต่ฝนตกฝนตกนะเอาคาผ้าเหลือมเลยอย่าไปเยื่องเด้อบอกว่าทีละอืมมันใหญ่
โอ้ยอัน
พี่น้องเราก็สิได้เมือซะก่อน
ไปเยื่องเพิ่น
อ้ายอ้ายชวนไป
พี่น้องแวะเข้ามาเบิ่ง อั่น
น่า
ย่าเฒ่าอีแม่สอนว่า
อ่า
เลาอยู่จั่งใดผู้เดียวเลา
อ้ายชวนไป
จังว่า
เอ้า
อัน
คืนก็อยากออกเมื่อนอนพุ่นน่ะ
เขามื้อนั้นสิเมื่อเพิ่นว่านนี่
น่า
ว่า
กับบักอ้วนน่ะแม่
อืมอันตอนเขามาจอบแล้วเขาบอกว่าเขามาจอบบ่
เออมาจอบเขาสิเมื่อโอ๊ยค่ำแล้วค่อย
เออเพิ่นสิไปลำไยเขาว่า
ค่อยอันย่านอันขึ้นคลองว่าซั่นค่อย
อืม
อ่า
อันอยากเมื่ออันหนัวเอามันแน่ว่าซั่น
อืม
อ่าอ่า
ห้องเขามาพี่
อืม
อ่า
บุญแต่มันเข้าทำไมว่ามันอยู่หันก็มันสิขี่รถไปนำเขาหั่นแหละ
เออ อ่าเออนั่นแหละ
เขาบ่ได้มาจนค่ำได้มานี่
มันสิเซาแล้วแหละ มันสิดีแล้วแหละ
แต่ว่ากินหมากยำไยนั่นเต็ม
เออ ๆ ๆ ๆ โอ๊ยส่ำนี้
อ่า
หักเป็นพวกมันบ่ทัน
ก่อนเด้อพี่น้องยุง
อ่า
สุก
อืม